สาวลาวคนนี้สู้ทนหลายปีมาอยู่ไทยแลนด์ จากบ้านมาไกลสุดแสน เพราะความยากแค้นลูกจึงไกลถิ่น นอนดึกตื่นเช้า ลูกสิทนเอาขอแค่มีกิน สู้ทนชีวิตบ่สิ้น ครอบครัวมีกิน ลูกก็ อุ่นใจ
สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายกันสุขุมทุกคนเด้อมื้อนี้สิเฮ็ดหมอกหน่อไม้กินเนาะมื้อนี้ วันอาทิตย์เบิดมื้อมื้อนี้ อู้
เอามาใส่หมดเลย
ใช่ล่ะ ว้า ยังนางกะหลาย
เดี๋ยวนั้นสร้าง
ผักขะแยงมันยังนาง ที่ใส่หมดแล้วใส่หน่อยเดียว
เออ
ผักบัวเด้ ใส่ผักบัวมันจะได้หอม
อยู่ใส่วะ ชอบของบัว ก็ห่านกับบ่มี
ถามหามที่ซื้อประจำของเรา
อ่านสื่อประจำชามหา
มันคือกับปิด ปิดอันนี้สี่สิบ ห่าน
เอาตรงนี้ก็ได้ สุดานจุดค่ะ
อันนี้นี่เขาใส่ตอนนั้นหรือว่าใส่ตอนห่อห่อวะ
ต้นห่อก็ได้
เออต้นห่อแล้วก็วางมือเลยนะเนาะ
แล้วแต่เลย
ออกมาใหม่
ปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบ่งร้านให้ร้านก็ได้มันจะได้ห่อ
เออ ใส่ปลาร้าไหม เอาเค็มๆไปเลย ฉันยังบ่โสด อย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่
นี่อย่านาง
โอ้
หาตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวว่าไง
เออตัวนั้นก็ได้แต่ว่าเห็นแล้วสู้สักให้กูแค่นั้นแหละเพราะว่ามื้ออื่นกูต้องใส่ แต่เรื่องมันได้มันไม่ใช่ปัญหาหรอก บ่แม่นเขาเฮ็ดสี่โมงจะขึ้นสามโมงเลย
แล้วอยู่วะ มึงหมดแล้ววะ
ใช่ละใบตอง
ไปต้องไปข้างล่างก่อน
อ้าวก่อน
ก็เอาเคลียร์ที่ละอย่าง
ตกลงได้อยู่
แก๊สต้มตีนไก่บ่ได้เปิดนะ
เมื่อเช้าเอาแก๊สไปนั่นแหละ ไม่ต้องประสัน
ไม่ต้องมามาลงมาเพราะเขาอันมันขาดเลย
ต้มตีนไก่
ไม่น่า
มกหน่อไม้ยังบ่ทันสุก นี่ ข้อหมูย่างหูหมู ซุปผัก
ใส่ย่างกับหูหมู
เออ หูหมูบ่แม่นข้อ เอากิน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  โอ้แซ่บบักคัก
คิดอะไร
ซุปผักข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน
เออคราวนี้ไหวฝืนเลย
ซุปเบิ่งซุปผัก เต็มกะละมังเลย มามาทุกคน ใส่ละเขา หมอกหน่อไม้กับบ่ทันสุก อ๋อข้าวอยู่ข้างล่าง
เอาไปตั้ง
นี่ฉันนี่มาของกิน
นี่ละ บักละลายได้สำเร็จเลยนะ เป็นพักละแพงกันเด้อ
สุกผัก
ชื่อว่าขาบ่แม่
ไม่ใช่หัวเรา
ขาอ่อนนะเด้เป็นหยอดนะ เอาไปเปิดเลย เอาสองพันได้หนึ่งเหรียญกูบาทเนาะ พันเลย เอ้า ไม่น่าได้เก้า
เอา
นี่ของง่ายเนี่ย
ไม่บอกเลย
แค่นั้น
ร่างของวะไปซื้อเอง
มันหายมัน
กูก็นั่งไว้หลายอย่างเลย
กูไปหาหนูเอิญมามึงบอกว่าแค่ใครกูบอกกูร่างของอยู่
มาขาดนี่เนาะ
ราคาสองกัน มันรวมกันอย่างนั้น
อยากไม่สอบ
มาให้ของหาคันว่าอะไร
จังที
มันหายนาทีเดียวอ่ะ อันนี้เพิ่มแก้วเขาไปแล้ว โอ้ยออกแล้วมาเนี่ย